ตอนพระผู้เขา
ไหนยังไม่เห็นเลย
ไปไหว้พระทำบุญใน717 ออกเต็มหวยเล่า
อ้าว น่าอร่อยไหมครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
สวัสดีครับ วันนี้จะเอาบรรยากาศการทำบุญโรงทานมาให้ชมกันครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ น่าจะคุ้นๆกันดีครับอานิสงส์ของการตั้งโรงทานหรือแจกอาหารอานิสงส์ที่จะได้รับคือเป็นผู้ที่ไม่ประมาทมีสติเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว จะเกิดในเทวโลกแวดล้อมด้วยเหล่าบริวาร คอยบำรุงบำเรออยู่ตลอดกาลจะได้เสวยสมบัติในสมัยปัจจุบัน การตั้งโรงทานในวัดเนื่องในโอกาสต่างๆนั้น จุดประสงค์ก็คือต้องการแบ่งเบาภาระเรื่องอาหารของทางวัด เพราะหากไม่มีโรงทานทางวัดก็ต้องสิ้นเปลืองเงินทองจัดหาอาหารมาเลี้ยงคนที่มาที่วัด โดยเฉพาะช่วงที่มีงานใหญ่ๆโตๆคนมางานกันเยอะ ถ้าไม่มีโรงทาน ภาระหนักก็ตกอยู่กับทางวัด ซึ่งการตั้งโรงทานในวัดนั้นเป็นการเปิดกว้างให้คนทุกชั้นทุกวรรณะ ไม่ว่าจะยากดีมีจนมีสิทธิ์มารับประทานอาหาร ได้อีกในหนึ่งการตั้งโรงทานในวัดเท่ากับเป็นการร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระสงฆ์องค์พระเจ้าด้วย เป็นการพึ่งบารมีของท่าน เป็นการร่วมสร้างบารมีกับท่าน เมื่อคนกินอาหารอร่อย เขาก็จะโมทนา กับเจ้าของโรงทาน โมทนากับหลวงปู่หลวงตาว่าดูสิเพราะบารมีท่านถึงมีโรงทานเยอะแยะมากมายอย่างนี้ ไม่ได้อดไม่ได้อยากเลยพวกเราอีกทั้งเทวดาก็โมทนาสาธุกับเจ้าของโรงทานด้วย บางครั้งอาหารที่เรามาตั้งโรงทาน เราก็แบ่งส่วนหนึ่งไปถวายเพลไปเลี้ยงเพลพระ ซึ่งก็ไม่มีข้อห้ามอะไรว่าอาหารที่เราตั้งโรงทานจะต้องเลี้ยงคนที่มาที่วัดเท่านั้นจะนำไปเลี้ยงพระไม่ได้ เพราะฉะนั้นหากมองในภาพรวมแล้วการตั้งโรงทานในวัดไม่ได้จำกัดเฉพาะคนยากจน ไม่ได้จำกัดเฉพาะลูกศิษย์วัด ใครจะเดินเข้ามาก็กินได้ ที่สำคัญเป็นการร่วมทำบุญกับทางวัด ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ การตั้งโรงทานในวัดจึง ได้อานิสงส์มากกว่าตั้งโรงทานเพื่อเลี้ยงคนยากจนเพียงอย่างเดียวนี่แหละ
เจไอมู บาทคือสาธารณสงเคราะห์บาทอุดมสาตั้งเงิน
ที่เขาเรียกว่าเป็นการเปิดปัญญา
ลานสวยว่าละ 100 บาทมโนเจ้าบริจาคเพิ่มช่วงท้ายนะครับสมสายเนี่ยที่เจ้าอยากรวมบุญรวมเพียนลึงนะครับ5 บาท 10 บาท เป็น10เป็นร้อยตามกำลังศรัทธานะครับ เจ้าเยอะเจ้าเยอะ สร้างทีมสร้างกรรมสีออนวัวเตียมอนบริจาคเตียนไปเลยที่ดีจะออก วางเตเซมไซครอบหน้าครอบเมียที่เจ้าร่วมบุญ แล้วก็จำจะร่วมทานก็ดีออนก็ระเบียบเรียบร้อยเด้อเซมไซเด้อเพราะกนาเป สิ่งจริงทั่วขันจริงทั่วบางทีไอ้จริงสเตลละแล้วก็ไอ้เกิดอันตรายดูนัวโมนไทยรูปไทยนอล้อหาฟังเนาได้ จากชาวบ้านหนองใหญ่นะครับโดยท่านผู้ใหญ่คูณทรัพย์เจริญนะครับและชาวบ้านหนองใหญ่ รวมหม่องนั่งหม่องเศร้า พี่น้องเหี่ยวน้ำกับน้ำอยู่หม่องต้นแต่นี่นะครับเด้อถังสีแดงฝาสีเขียว ครับถังน้ำกิน ช่วงนี้ก็ กำลังมากันเนาะ เทวดาก็เห็นใจ
มัดมาให้จำปืนกู วันนี้ มองเห็นผู้ใหญ่ พี่น้องแถวตำบลตรึมนะครับขอบคุณท่านผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านเกือบจะทุกหมู่นะครับเกือบจะทุกหมู่ในหมู่บ้านตำบลตรึม ตำบลนารุ่งดอนเจ้าไอ้เจ้านาไปนากูเจ้าเลยนะเจ้าร้อยดวงสองน้องเจ้ายุ่ง ดวงสองน้องเจ้ายุ่ง นะครับดังนั้น แม่ซองแมงปีเด้อเกิดบวนอ่อนโมนากุยปืนกุยเลกาวเทวดินคนบนเพื่อนะครับ นางบุญดาสุพนามบ้านดู100 บาท นางนางสุพนาม100 บาท คุณศิรารัตน์สุขดีนะครับ สิริรัตน์ สุขดีนะครับ100 บาทคุณประภาสนะครับอดีตผู้ช่วยประภาสสุพนาม100 บาท อาจารย์จำรัดแสงเพชรพรึม หรือคุณครูอู้อะไรเนาะดูลืมยะ200 บาทคุณ
ผู้นำชุมชนตำบลนารุ่ง ตำบลดาน และก็ผู้นำชุมชนทุกตำบลที่เดินทางมาร่วม ถวายมหาสังฆทานหรือว่าเลี้ยง ถวายเพลพระนะครับในวันนี้นะครับ ลำดับต่อไปกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนารุ่ง พบปะกับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วม ถวายมหาสังฆทานหรือว่าถวายเพลพระในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพ
เขตพื้นที่นะครับเราก็อยาก ไป ร่วม นะครับแต่เวลามันมาพร้อมๆกันก็ต้องแบ่ง นะครับแบ่งพี่น้องแบ่งญาติกันไปทุกท่านนะครับไปร่วม นะครับข้าวปีนี้สวย นะครับสวย เขตพื้นที่เรา
เจริญวิรายุวันโน สุขัง